วันนั้น นี่เด้ เห็นบ่ป้า
อืมอันนี้ก็แม่นบ่
อืม
อืม
อันนี้ตัวชื่อนั่นดิ
โดย เออของคนเครื่องคนของเนาะพี่น้อง
มาก็ไม่มีเพียงดอก
เพิ่นมาอยู่ ของเจ้าบ่อันนี้กะ
เออพระเจ้าคิดว่าไง
เออ
เออไปจะพาไปแรงเงารอบเอา
โดยกราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนเด้อ โดยมาพบพ่อน้องลาตี้อีกแล้วพี่น้องพบพ่อมื้อนี้กะเนาะพาปลาทองเพิ่นพี่น้องเอ้ยมาเอาหมักหุ่งอยู่สวนนี่แหละเนาะ กะมาเบิ่งเสือนอนอีหยังเพิ่นเพิ่นว่าพาน้องลาตี้มาบ่มีไผพามาเนาะ โดยกะเลยพาป้าเพิ่นมาบัดนี้กะ มาเอาหมักหุ่งมาตำกินเที่ยงนํพี่น้องเพราะว่าตอนนี้กะ มีคนมาอยู่แล้วเนาะก็มีคนมาอยู่แทนแล้วพี่น้องเอ้ย ก็เลยมาเบิ่งเครื่องของที่ว่ามันยังเหลือหั้นนะก็เก็บออกแล้วก็สิขนเมื่อที่ดินใหม่พู้นแหละ กลับไปปะไว้แถวพู้นแหล้วเนาะเห็นอ่ามันก็บ่ค่อยมีหม้องไว้ดอกพี่น้องเฮือนยังบ่แล้ว โดยเอาพี่น้องไปเบิ่งนำกันเนาะว่ายังยังแหน่ โดย เปิดภาพมาค่ะเนาะ บรรยากาศก็ได้ ม่วงนี่ยังก็เบิดเลยพี่น้องบ่ค่อยมีแล้วเนาะ อืม
มันจุดทิมจะเป็นไร
มันเก่าโพดบ่ <laughs> มีแต่อันนั่นเนาะ <laughs> เดี๋ยว
ยากขู
สาร อันนี้ก็ของเจ้าบ่สารนี่ก็
ของเพิ่นนั่นแหละ
อืม คนมาอยู่เนาะ โดย
บ้านกับบ้านดงบัง มาแต่ดงบัง
โอ้มาแต่ดงบัง <laughs> กินข้าวพี่น้องเอ้ย เออ โอ้ เออดิโต กินข้าวกับหยังเนาะนี่ โดย <laughs> เพิ่นมาอยู่พี่น้องเอ้ยฮักกะมาเดี๋ยวนี้บ่
อืมเข้าคน ป้าไว้นี่คนเด้อแล้วอย่าเอาล่อมาเอา
อืม
อืม
อืมโดย กินข้าวฮักกะมาพี่น้องฮักกะมาวัง เช้านี่แหละ มีแต่เท่านี้บ่ของเจ้านะ
เออ
อืม
เอาอันนั้น แล้วอย่าเอาล่อมาเอา
มันก็ยังใหม่อยู่เนาะแต่พ่อน้องวันดีเพิ่นว่า <laughs> บ่บ่ให้อันนั้นเลยเนาะสิ
อันเด้ตัวอันนั้นเด้ ว่าป้าที่เป็นอะไรดีเพิ่นบ่ป้าอันเด้
อืม
ตัวอันนั้น นี่เด้ เพิ่นบ่ป้า
อืมอันนี้ก็แม่นบ่
อืม
อืม
อันนี้ตัวชื่อนั่นดิ
โดย เออของคนเครื่องคนของเนาะพี่น้อง
มาก็ไม่มีเพียงดอก
เพิ่นมาอยู่
อืม
อืม
ของคนบ่มี
โดย
สาดของพื้นมาเมื่อตอนนั้นน่ะ
เออ บ่อย่าได้อันนี้อ้อมพ่อเฒ่า
เออ
อยากได้นี่บ่
อืม
อยากได้กับปิ้นออกแล้วแหละ
อืมเราก็ได้ยินอยู่เนาะ <laughs> ต้องเว้าดังๆเลยพี่น้อง โดย อืม หมอแหกอิหยังเพิ่นเอามาเบิด มาอยู่ใหม่เนาะ
ถามเอา
อืม
มันจะไป
ของเจ้าบ่อันนี้กะ
เออพระเจ้าคิดว่าไง
เออ
เออไปจะพลังไปแรงเงารอบเอา
ปะไว้นี่ก่อนมาแรงสิมาเอา
แต่ด้านนะ
มาป้าเชป้าใช่ไหมเรื่องนะลูกพัดมาป้า
อืม
นี่ตัวอีน้อยค่อยนั่น
นะ
พอลูกค่อยพัดมาป้าตัวอีน้อยค่อยนั่นอยากได้เมื่อ
เออ
เราบ่ได้ยินต้องว่าดัง
เอาเมื่อแล้วแล้วไว้ยัง
ๆโดย
เดี๋ยวไอ้ชิมเจ้านอนนั่นแหละลูกพัด
อืม
อยู่ในบ้านธาตุเนี่ยบอกด้วยเฉย
อืม
เด้อไปอยู่วันมันจะจัดนะนี่เขาชื่อดินได้อยู่นี่
ทางออกมาที่
อืมเดี๋ยวนะ
เออนี่ค่ะเขานี่
หมอนอันนี้จ้ะบ่เอาบ่หมอนนี่ บ่เอาบ่หมอนนี่ยังนี่
ตายแล้วนอนจ้ะ
บ่ แล้วก็บ่ว่าอันเพิ่นมาอยู่นี่เจ้าของที่ดินนี่ก็บ่เอามาให้บ่ที่นอนอีหยัง อืม เพิ่นมาอยู่ใหม่แล้วพี่น้อยบัดนี้ก็ ก็มีคนเผาแล้วดีแล้วเนาะเพราะว่าทางแม่เพิ่นก็บ่ได้มาแล้วบัดนี้ก็อยู่ดินใหม่พู้นแหละ อืม อืม
ไก่ยังไม่ทันเอาลูกอยู่
บ้านใดเกาะเพิ่นมานี่มาแต่บ้านหยังบ้านลุงบังบ่
อืม
อืม
มันลงเวงมันลงบัก
เพิ่นคนมาอยู่พี่แล้ว
ก็ก็
มีเสือนอน
เนี่ยไปทิมก็
ตัวนั้นมันเก่าโพดแล้วเราว่าไปถิ่มซะ อืม
ผมไม่ได้ได้ก็เดี๋ยวมาเยี่ยมมาคอย
ตัวใดมันเก่าก็เอาไปถิ่ม <laughs> เอาไปถิ่มทางทางหมดแหละพี่น้องเอ้ย มีคนมาอยู่แล้วบัดนี้เราก็ยังแบบมามาขอเอาหั้นน่ะเนาะเพราะว่าเราก็สิออกไปแล้วหั้นนะ เราก็บ่ได้ค่อยมาพี่น้องเอ้ย ตอนแรกก็ยังบ่มีไผมาเผาแม่เพิ่นก็ มาเกลือไก่อิหยังให้เจ้าของสวนทุกมื้อหั้นนะ ตั้งแต่เพิ่นบ่ได้มาอยู่นี่ก็มาเกลือเป็ดเกลือไก่ให้เพิ่นอยู่
เอาเอาลูกไปเจให้เรา
ผัวกับเมียบ่นี่
ที่แม่น
อืม เอากระกระแจอยู่นำเจ้ามีจักลูกซะสองบ่
เดียว
อืม เอาแล้วมังหุงหน่อยหนึ่งมาตำ มีแต่ว่าไผ่บ่มีไผ่พี่น้องอยู่นี่เนาะ <laughs> มีแต่ไต่ไผ่ตะเกียงอิหยังเอาหั้นแหละไต่ไต่ไผ่โซลาร์เซลล์
อ้าวผู้สาวกระแจนี่นะกระแจตัวน่ะ
แจกห้องนั้นบ่
เออ
เออเออ เดี๋ยวมาก่อนลูกยัง ค่าท้องค่าใส่อยู่
โอ้
อืม
ลูกอยู่บ้านถ้ายึดท้องยึดใส่แล้ว กับเครื่องผูกกระได อยู่พุ่นนะ
อืม คือคือมาเกิดอยู่พี่ชะ
แต่ว่าเครื่องผูกเครื่องฟังอย่างมาก
คือผมมาเกิดอยู่พี่ชะ มันยังใกล้โรงหมอ
อืมบ้านหนองบังก็มีติสุขศาลาเนาะอยู่บ้านนอก สุขศาลา
มีมีชุชราบ่ มีเยอะสุดท้ายได้ก็ไป
อืมโดย มาอยู่ก่อนลูก
เกือบนางลาน้อยเพิ่นเลยนี่
<laughs> มะม่วงก็เบิดแล้วพี่น้องเอ้ย
มะม่วงเบิดแล้วมะม่วงก็ได้
เพิ่นแบบเจ้าของเพิ่นก็มาเอาอยู่ช่วงหลังๆอะเนาะ
ลูกอัน โคค่อยผัดเชียพะเฒ่าเอ้ยเขายังง่ายนะ ถ้าเพมีผู้อยู่นำ เพิ่นมือบ้านเพิ่นแล้วก็เลือดตำนำทาง ว่างมันผิดหลังนี่ดิมันต้องกึม บ้านบ้านลาดนะบ้าน
ที่อยู่นี่ว่ะ
บ้านลาดอยู่บ้านนองกึมบ้านคันอยู่บ้านเวียง
อืม อืมโดยเพิ่นไปอยู่กับลูกเพิ่นพู้นแหล้วบัดนี้ <laughs> ที่สิมาอยู่นี่ก็บ่มีแบบคนมาอยู่นำหั้นนะ ก็บ่กล้าอยู่อะไรพี่น้องเนาะ มีแต่ว่า มีคนมาอยู่ใหม่ก็ดีแล้ว เผาเป็ดเผาไก่เผาสวนเพิ่นหั้นแหละ มะม่วงเพิ่นนี่ก็บ่มีนั่นแหละเนาะเพิ่นมาเอาแต่ช่วงหลังๆหั้นแหละ เพิ่นเอาเมื่อขายบ่เรือจั่งใดเนาะหลายแฮงได้ตอนนั้น
ขอมาหุ้งในเด้อพระเฒ่า เป็นเจ้าไหม
เปลี่ยนเปลี่ยนเจ้าใหม่เลยติ <laughs>
เอาอยู่พุ่นนะเตียอยู่พี่มันนะ
อืมคิดว่าต้นตัวนี้
ตัวนี้มันน้อยกกมันน้อย มันสามารถน้อย
อืม เอาไม้ไปต่อยเอามังหุงมาตำเนาะ เพิ่นมาอยู่ใหม่แล้วฮักก็มาเช้านี่แหล้วเนาะ
อืม
เพราะว่าตอน
ท่าน <laughs> ท่านได้เตาเครื่องมือท่าน
อืมเฮากายมาก็บ่ได้เห็นเช้านี้ฮักก็มาพี่น้อง
อืม
เพิ่นเพิ่นบ่ว่าไปสบายดีเพิ่นเพิ่นบ่ได้ยินเนาะ
อืม
ซื่อๆอยู่แล้ว <laughs> เฮาก็คิดว่าเพิ่นนั่น ว่ากับคนแบบหูบ่ได้ยินต้องเว้าดังๆสวนแต่เก่าคือมักนัดหลายเนาะสวนเราเนาะ
ไม่นั่นแหละ
อืม
มันตายเหมือนมันมันตาย
มักนัดบ่มี จักหญ้าอิหยังอันนี้ก็หลายหลาย มีเป็ดไก่อิหยังที่ว่าเพิ่นมาให้เผาแล้วก็ช่วงสิเผาไก่เพิ่นหั้นแหล้วเนาะ
เข้าไปเขาอัน
เพิ่นก็บ่ให้เงินเดือนบ่เพิ่นอยู่ใหม่ก็
ให้แล้ว
อืม แต่ว่าเพิ่นก็ให้บ่หลายพี่น้องเนาะ ประมาณห้าหกแสน บ่ฮอดล้าน
เราจะอยู่ที่หาแค่
เออ บ่ฮู้
คือพันอันตอนหน้าพันได้ดีพัน ไม่ได้เรียกเลย
อืม
ไม่ได้ คือ ไม่ได้เสียยาแล้วก็ได้ไม่ได้เอาเงินเดินเลย
ต้องได้
ถ้าได้ดีอันเดี
ต้องได้เสียหญ้าทำความสะอาดจั่งได้เงินเดือนเนาะ ต้นมะม่วงอิหยังอันนี้เตี้ยแท้
ไม่ใช่เลย
มันหล่นลงไปหลุมบ่ได้
นี่อันนี้ก็มันคนตอนพันล่มนั่นได้
อืม
พวกนี้ก็เป็นคือกันได้หมู
มะม่วงต้นมะม่วงใหญ่เลย พอดีตำนะคะ มะม่วงน้อย มีแต่ต้นกล้วยหรือว่าต้นแบบมักมี่เนาะส่วนหลายสวนเพิ่นนี่ มักมี่ เออช่วงที่ว่าเจ้าบ่ได้อยู่กับเพิ่นเอาเมื่อได้เนาะเลยว่ากันหลายหน่วยนะ
เมื่อ
มักมี่นะ
ไม่ได้ปันให้กินได้เมื่อได้
อืม ส่วนหลายแล้วเขาก็บ่ให้ดอก สิได้เอาเมื่อขายหั้นแหละ
อืม คันมัน มันมันขมกล้วยมากเลยอัน
อืม
มันแก่แล้วเฮา บักอันนั้นได้กิน
อืม
มันมันมีเฮาบ่ได้เฮาบ่ได้กล้าเอาได้มันมี
เอาแต่มะกล้วยอิหยังหั้นแหล้วเนาะแนวมันน้อย หมกมี่ก็ต้องสิเอาไปขายแล้วว่าเอามือเนาะ
อืม
แต่เก่าเราก็เคยเผาสวนให้เขา อยู่รักเก่านะแต่ว่าเขาเจ้าก็บ่ได้คิดที่ให้กิน เพิ่นมาอยู่สองคนก่อนพี่น้องเนาะลูกเพิ่นมาตำหลังบ่เพิ่นว่า
อืม
อืม
หนึ่งเราหนึ่งถือผ้า
ลูกเราถือพายังมาบ่ได้พี่น้องมันใกล้คือว่าอะไรแถวนี้ก็มันยากบ่ค่อยมีคน บ่ค่อยมีสุขศาลาเนาะแถวนี้ ได้หมกม่วงนะหน่วยบักใหญ่หนึ่ง
ไม่ใช่
เด้น่ะ <laughs> เด้เด้
เอาเลยเลย
ไม่ใช่แนวแมนนะแนวต่อยนะเออ
ขึ้นเอาแล้วเป็นยัง
อุ้ย มันสูงโพดเด้อเออหน่วยใหญ่ให้กันเลยให้เฮาเด้อ <laughs>
ไม่ใช่
จะเอาไปเสื่องไว้ว้า เบื่อไปอีกแล้วอืมมันนั่นแหละหน่วยใหญ่ๆนะ
อันนี้
เอาได้บ่เลย บ่หายบ่
แม่บ่เห็น
<laughs> ขอบอกม่วง ผู้วงบอกให้มาเอาหมกม่วงพี่น้องหมกม่วงน้อยๆหนึ่ง เบิดแล้วเนาะ มันยังมันยังบ่ทันหมาก ช่วงหลังๆนี่เพิ่นก็ต่อยเอาอยู่ มันเบิด
แสดงมันยกบ่ บ่ก็บ่ หน้าก็จะใส่น้องๆก็แล้ว มาส่งเนาะ นะ เอาว่าส่งเนาะ
อืม ต่อยเอาหมกม่วงหน่วยเดียว เห็นหน่วยเดียว <laughs> สิถึงอยู่บ่ไหมจ้ะนะ สูงใด
อย่างนี้นะว่า
โห
ใช่แหละ
เด้บ่ถึง เอาใหม่แต่แต่ละเทื่อเลยซะ
จะไปใช้เลย
ขึ้นเอามันก็เอาบ่ได้ดอก มันอยู่ทางปลายนั่นพี่ มาเอามังหุงหน่อยหนึ่งพี่น้องมาตำกินเนาะ เข้ามาบ่ได้แล้วบัดนี้ <laughs> มาเอาได้แต่ตอนนี้นะเนาะ ต้นนี้ก็บ่มีแล้วมาสุดก่อนแล้วก็เอาเร็ว มันเบิดเลย
ไม่มีได้เอามุ้งไปเลี้ยงอย่างเงี้ย
<laughs> มันขึ้นมาได้
จักกับเพื่อนเพื่อมาให้เนาะ
อืม
จักดูหน้า
มันมันมีน้ำใสอยู่ติเนาะมีบ่ น้ำใสมีบ่
เราจะแล้วจักมาให้มันมีแล้ว
อืม
ไม่เอาจักดูดขึ้น
มันต้องได้ดูดขึ้นแล้วจึงได้ใช้ น้ำกะ
นี่กัน ไม้กวางเอ็ดอันนั้นแหละอันนี้ เป็นแนวนะฮันเด้ หน่อไม้เอ็ดในห้อยหน่อไม้ถุงฮันเด้
อืม สิไปแม่นหมักม่วงหน่อยเดียว ต้องได้ไปซื้อหมักนาวอีก ไปซื้อหมักนาวอยู่บ่นี่
อืม
บ่มีหมักนาวบ่อยู่เฮือน
บ่
ได้ตำใส่หมักหุ่งเอ๊ะตำใส่หมักม่วง เทิงหยุดหน่อยนี่ หน่วยเดียวหมักม่วงก็ได้ อ้าพี่น้องเอ้ย
ได้แล้วไปเอาไม้เอาผ้าน้ำพระวัน เป็นงามมัน
อืม
สิไปต่อยได้ฮะ
ได้เลยพี่น้องเนาะหมักม่วง <laughs> แต่เก่าหลายหลายเนาะจะว่ามีคนมาเอาอีกบ่จังเนาะ ตอนบ่มีคนอยู่นะ
เบิดแล้วจัก
อืม มันก็เบิดยามมันอยู่แล้ว พี่น้องเอ้ย บัดนี้ก็สิไปอันซื้อมักนาวก่อนสิเมื่อใส่ตำมักหุ่งเนาะ มักนาวก็บ่มีอยู่เฮือน ได้มักหุ่งแล้วต้องไปซื้อเครื่องตำบัดนี้ <laughs> ตำกินเที่ยงเนาะเผื่อเมื่อจักว่าเขาเจ้ากินข้าวก่อนแล้วบ่จัก พี่น้องเดี๋ยวคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปไปก่อนเนาะมื้อนี้ก็พากันมาเอามังหุงหลังจากที่ อ่าเพิ่นทำความสะอาดอยู่เฮือนแล้ว โดย เอาสบายดีเด้อป้าทองเด้อ
สบายด
โดย
ี
เอาพี่น้องมื้อนี้ก็สิขอลาไปก่อนพี่น้องเนาะมากับพอดีทั้งเจอ เพิ่นมาอยู่แล้วพี่น้องไอ้บัดนี้ว่านนี้ก็ยังบ่ทันมาเนาะค่ะก็มาวางเช้านี่แหละ โดยได้คนมาอยู่ใหม่แล้วบัดนี้ก็ เลยเพิ่นก็มีแต่ว่ามาแรงพุ่นแหละสิมาเอาเสื้อนอน อีหยังเมื่อเนาะยังอีกสองอันพี่น้องเอ้ยเมื่อ น้องวันดีเพิ่นอยากได้เนาะ <laughs> บ่ปะอีกพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นยังมันยังใหม่อยู่หั้นนะเพิ่นเคยนอนเลย โดยเอาคลิปนี้ลาไปแล้วพี่น้องขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี